น้ำหนักที่ขึ้นมาเกิดจากอะไรบ้างนะครับ มาลองฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนไปฟังข้อมูลดีๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงครับ แน่นอนครับน้ำหนักที่เราเพิ่มขึ้นมาครับเกิดจากการที่เรามีพลังงานนะครับที่กินเข้าไปนะครับมากกว่าพลังงานที่เรา burn ออกมาได้นะครับอาจจะเกิดจากการที่เรากินพวกน้ำหวานนะครับของหวานหรืออาหารที่มีแคลอรี่แฝงเข้ามาตรงนี้ได้นะครับ พอร่างกายของเราครับได้รับพลังงานจากอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับมากกว่าร่างกายที่เผาผลาญออกมาได้นะครับร่างกายเราจะเก็บรูปแบบพลังงานที่เป็นส่วนเกินนี้เป็นรูปแบบของไขมันนะครับจะเป็นไขมันตามช่องท้องของเราในตามรูปแบบนี้นะครับ และสิ่งหนึ่งในการที่เราจะแก้ปัญหาตรงนี้คือการที่เราต้องมาปรับพฤติกรรมการกินควบคุมโภชนาการให้ถูกต้องนะครับ และมีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญให้กับเราด้วยเช่นกันนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือเราต้องดื่มน้ำจิบน้ำระหว่างวันอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรขึ้นไปนะครับและอีกสิ่งหนึ่งคือเราต้องนอนหลับแบบเพียงพอนะครับอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับ เชื่อไหมครับว่าเพื่อนๆทำสามสิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอไปเรื่อยๆครับร่างกายของเราน้ำหนักของเราก็จะค่อยๆลดลงมานะครับพุงของเราก็จะหายไปได้นะครับสิ่งหนึ่งนะครับสิ่งหัวใจสำคัญเลยคือเราควรต้องหา buddy ครับที่มาทำกิจกรรมนี้ด้วยกันได้เลยนะครับ